ธรรมะวันละนิดชีวิตแจ่มใส วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กวาดใบไม้ไปก็พิจารณาเรื่อยไป ก็เลยเห็นถึงสัจธรรมแห่งชีวิต ว่าคนเรานี่ก็คล้ายๆกับต้นไม้ใบไม้ ใบไม้ก่อนที่จะได้ร่วงหล่นลงมา ครั้งหนึ่งก็ได้อยู่บนยอดไม้ซึ่งสูงกว่าเรา นะเราก็ได้แต่แงนมองขึ้นไป เห็นแต่ใบไม้อยู่บนยอด ใบไม้ก็ได้อยู่บนยอดท้าทายลมแดดฝน ใบไม้ที่เขียวชอุ่มชุ่มชื่น แต่ต่อมาไม่นานนะ ใบไม้เหล่านั้นก็ร่วงหล่นลงมา อยู่บนพื้นดิน แล้วก็อยู่ต่ำกว่าเรา ชีวิตคนเราก็คล้ายๆกัน เมื่ออยู่ในตำแหน่งแห่งที่ที่มีความสูงกว่าคนอื่นเขาก็จงประพฤติตนเองนั้นให้เป็นที่รักของคนทั้งหลาย หากอยู่ในตำแหน่งแห่งที่ที่มีความสูงกว่าคนอื่น ทำตัวบ้าอำนาจ ประกาศถึงความหยิ่งยโสโอหัง แม้กระทั่งเป็นคนที่มีความลำพองเหมือนกับอึ่งร้องอยู่กลางทุ่ง เดี๋ยวก็จะยุ่งทีหลัง ฉะนั้นตำแหน่งเมื่อได้อยู่ในตำแหน่งที่มีความสูงกว่าคนอื่น ก็ให้พึงเข้าใจว่าสักวันหนึ่ง ท่านก็ต้องพ้นจากตำแหน่งไปในที่สุด ก็คือหมดสภาพเหมือนกับใบไม้ เมื่อครั้งหนึ่งที่เราแลเห็นว่าอยู่สูงกว่าเรา แต่ต่อมาเขาก็ร่วงหล่นลงมาแล้วก็อยู่ต่ำกว่าเรา ตำแหน่งแห่งที่ที่อยู่สูงกว่าคนอื่น สักวันหนึ่งก็ต้องหมดสภาพในที่สุด เก่าไปใหม่มา เขาบอกว่าตำแหน่งไม่คงที่แต่ความดีสินี่คงทน อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องและก็แน่นอน เมื่อเรามีตำแหน่งแห่งที่ที่อยู่สูงกว่าคนอื่น ก็ต้องยืนด้วยความเป็นผู้ที่มีคุณธรรม แล้วก็ดำรงไว้ซึ่งพรหมวิหารสี่ประการ ก็คือมีเมตตากรุณามุทิตาและก็อุเบกขา ให้ความรักต่อลูกน้องต่อบริวารนะแล้วก็ทำตนเอง ให้มีความเหมาะสมในการประพฤติปฏิบัติ นะก็จะทำให้เหล่าบริวารนั้นเป็นที่รัก เมื่อเราทำตนเอง ประพฤติตนเองให้เป็นที่รักต่อเหล่าบริวารทั้งหลายเมื่อเรา จากไป จากตำแหน่งแห่งที่เหล่านั้น นะเขาก็จะ พูดถึงถามหา นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ได้เห็น ซึ่ง สัจธรรม นะกวาดใบไม้ไปก็พิจารณาเรื่อยไปก็แลเห็นว่าคนเราก็คล้ายๆกัน นะสักวันหนึ่ง เราก็ต้องร่วงหล่น แล้วก็เป็นเหมือนกับใบไม้ในที่สุดเราก็ต้องล้มหายตายจากกันไป นี่คือสัจธรรมแห่งชีวิตนะขอเจริญพร